สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน หามโก๊ะตี๋ อารามบอย ส่งโรงพยาบาลกลางดึก หลังกินแมงป่อง 3 ตัว เชื่อว่าหลายคนคงรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับตลกชื่อดังโก๊ะตี๋ อารามบอย หรือที่หลายๆ คนอาจจะรู้จักกันในชื่อของโก๊ะตี๋ผีน่ารัก จุดเด่นคือรูปร่างอ้วนและเหมือนเด็ก แทนตัวเองว่าหนู มีผลงานการแสดงหลายด้านทั้งตลก ภาพยนตร์และละคร ล่าสุดทำเอาตกอกตกใจเมื่อทางด้านโก๊ะตี๋ อารามบอย ตาบวมปิดได้ออกมาโพสต์รูปภาพขณะที่อยู่โรงพยาบาล เนื่องจากได้รับประทานแมงป่อง 3 ตัว โดยทางด้านโก๊ะตี๋ อารามบอยได้เล่าไว้ว่า ภาพแรกหลังจากกินแมงป่องไป 3 ตัวตอน 3 ทุ่มครึ่งเมื่อวาน ภาพ 2 ได้รับยาแก้แพ้ตอนตี 1 ภาพ 3 ได้นอนโรงพยาบาลและตื่นมาตอน 7 โมงเช้าดีขึ้นมาก คาดว่าออกไม่เกินเที่ยง ไปถ่ายละครตอนบ่ายโมง และถ่ายรายการต่อบ่าย 3 ได้สบายๆ ไม่ต้องห่วงครับทุกคน ชีวิตต้องดำเนินต่อไป อิอิ สบายมาก สู้ดิวะ แฮชแท็กหนักกว่าเธอก็เจอมาแล้ว แฮชแท็กแค่นี้เอาหนูไม่อยู่หรอก แฮชแท็กอารามบอยเอง แฮชแท็กขอบคุณทุกๆ คนครับ ท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ ขอบคุณครับ